ถ้าเราเป็นห้องเรียนน่าเบื่อ มันเป็นเหงาเหงาการเรียนทำให้ฉันตาบอด ครูสอนอะไรครูพูดอะไรตลอด ฉันต้องการให้ตาฉันสว่างจะมีหนทางอะไรใหม่ๆให้ฉันตื่น อ้าวนักเรียนต้องการ CBL ใช่ไหมยังไงยังไงคิดซิคิดซิ brainstorming PBL บทบาทสมมุติ Think Pair Share อะไรอีกนะ Student Question อย่าคิดนานหรือเกมเป็นฐานปัญหาเป็นฐาน เปลี่ยนเด้เปลี่ยนเด้นักเรียนต้องการ CBL นักเรียนต้องการ CBL ขอบคุณค่ะ
CBL ขั้นการสอนที่ดีเลิศ สุดบรรเจิดเลิศล้ำนำมาใช้ 8 ขั้นตอน 1 คือสร้างแรงบันดาลใจ 2 นั้นไซต์เปิดโอกาสเก็บข้อมูล
3เวียนมาแก้ปัญหาด้วยตนเอง 4ที่เกมนำมาใช้ในห้องสอน
5แบ่งกลุ่มทำโครงงานตามครรลอง 6นั้นต้องแบ่งปันนำเสนอ
7วัดผลให้ได้ตามเป้าหมาย 8หลากหลายวิธีการวัดผล
ยังครับยังไม่เอ่ย ลองใช้แล้วรับรองไม่อับจน มันได้ผลจริงๆนะ ทุกคนเอ่ย
เออจริงๆนะ
และในลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การ present Miss CBL ประจำปี 2565 และในโอกาสต่อนี้เอง คู่ที่หนึ่งนะคะ มาโดย นิพาดาแย้มพิกุลและอมรรัตน์เที่ยงทิพย์ในหัวข้อที่ 1 กระตุ้นความสนใจของผู้เรียน และตั้งปัญหาโดยใช้ คำถามนะคะกระตุ้นโดยใช้เกมสื่อกิจกรรมและการตั้งปัญหา เสื้อผ้าที่ทั้งสองคนใส่มาในทีม ชุดทำงานที่สวยงามและทันสมัย ตัดเย็บโดยห้องเสื้อเอกชัย ยาวเลยครับยาวเลย และตามมาด้วยอีกสองหัวข้อสำคัญของ CBL ขอเชิญทุกท่านพบกับชุลีกรงามสนอง และพิชมนจาทวา สองหัวข้อนี้คือการค้นคว้าและคิดโดยใช้การ search ค้นหา play การเล่น และเรียนรู้อย่างสนุกสนาน และสองคนนี้มาในทีม Working Woman นะคะออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อสกาวเดือน ของปี 2564 ขอเสียงปรบมือให้กับมิสบุญนาคตองที นะคะและข้อสุดท้ายคือการประเมินผลนะคะโดยประเมินความรู้ทักษะและคุณลักษณะของผู้เรียนนำเสนอผ่านทาง 5 ครูสาวที่สวยงามที่สุดในกลุ่มของเราเองนะคะ ก็ เสร็จสิ้นไปนะคะหากมีการเอ่ยอ้างชื่อท่านใดนะคะกลุ่มเราได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจ
เป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 4 นะครับ ได้รับมอบหมายนำเสนอเกี่ยวกับการฉ่อย นะครับการฉ่อยนะครับ ก็จะมาฉ่อยในเรื่องของวิธีการสอนนะครับเพื่อกระตุ้นความสนใจนะครับให้กับเด็กนักเรียนนะครับ
เอิงเอยชะเอิงเอย สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องน้องพี่หญิงชาย วันนี้จะมาเล่าสอน วันนี้ จะแสดงขั้นตอนให้เด็กสนใจ วิธีนั้นมีหลายแบบ อยากจะบอกให้พวกครูได้รับรู้ไว้ มีเกียรติแข่งขันตั้งคำถาม รวมทั้งสถานการณ์เด็กมันชอบใจ พวกเราจงตั้งใจฟัง แล้วนำความรู้เอาไปไว้ใช้ ถ้อยคำที่กำลังแถลง จะอธิบายชี้แจงลำดับต่อไป เอชา เอชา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 หน่อยแม่
ครับก็
ขอบคุณค่ะ คุณครูพูดได้เลยค่ะ
โอเคครับก็จะขยายความนิดนึงนะครับแต่ไม่เป็นฉ่อยแล้วนะครับเป็นปกตินะครับก็มีได้หลายรูปแบบเช่นการใช้มีเดียที่เราคุ้นเคยเช่นใช้ YouTube TikTok นะครับหรือหนังสั้นหรือเป็นเพลงหรือ MV เล็กๆน้อยๆเปิดก่อนเข้าชั้นเรียนนะครับหรือจะเป็นรูปแบบของเกมเป็นเกมจับคู่นะครับทายคำเปิดแผ่นป้ายการ์ดเกมบิงโกหรือเป็นเกมออนไลน์ที่เรานิยมใช้เช่นคาหูต่างๆนะครับจากการในเรื่องของเกมหรือการแข่งขันอาจจะเป็นแข่งกันยกห้องนะครับแบ่งกลุ่มเป็นคู่หรือแข่งเดี่ยวก็ได้นะครับหรือจะใช้เป็นสถานการณ์นะครับเช่นใช้ข่าวนะครับในการนำเข้าเรื่องนะครับเหตุการณ์สมมุติหรือจากประสบการณ์จริงที่นักเรียนได้เจอหรือคุณครูได้เผชิญ หรือสุดท้ายครับง่ายๆเลยเป็นการตั้งคำถามอาจจะเป็นทั้งปลายเปิดและปลายปิดปลายเปิดเช่นสอบถามความคิดเห็นนะครับทัศนคติส่วนปลายปิดอาจจะเป็นการเช็ค pre-test post-test ว่านักเรียนเข้าใจความรู้และทักษะที่ได้รับหรือเปล่าสำหรับกลุ่มพวกเราครับพวกเราครับแก๊งสามชาก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอทุกท่านนะคะเชิญรับเข้าชมรายการ
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเป็นข่าวประจำวันเสาร์ที่
ประจำ
12 พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 ค่ะ
ค่ะ
ข่าวที่กำลัง สดอยู่ในตอนนี้คือดังอยู่ในตอนนี้คืออะไรคะคุณนุชนาถ
เรื่องแรกของข่าวบันเทิงสำหรับวันนี้นะคะเป็นที่น่าจับตานะคะสำหรับหนุ่มๆชาวเกาหลีนะคะที่เป็นที่น่าสนใจของเรานะคะประเด็นปัญหาวันนี้ของเรานะคะที่จะพูดถึงก็คือใครเอ่ยใครที่เป็นดาราดังนะคะของเกาหลีที่ดังที่สุด นะคะสายเกาหลีเกาใจก็ต้องเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะคะและอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะที่เป็นโด่งดังในเกาหลีในตอนนี้นะคะก็อย่างที่ว่าวันฮาโลวีนนะคะมีผู้คนเสียชีวิตนะคะในสถานที่แห่งหนึ่งนะคะแต่ที่เรานั้นอยู่ห้องส่งนะคะเพราะฉะนั้นขอตัดภาพนะคะสู่นักข่าวนะคะประจำท้องที่สถานที่ของเราค่ะขอเชิญพบกับนะคะคุณดาวี่นะคะแล้วก็น้องคาถาของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะที่อิแทวอนในตอนนี้ที่เกาหลีค่ะเชิญค่ะ
อุ๊ยน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุรชัยยาม
สวัสดีครับคุณสมศรีวีระแสงครับ โอเคครับพบกับรายการข่าวสี่แสงมิติกับผมครับนายศรีชัยยาและคุณสมศรีวีระแสงนะครับสำหรับวันนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับต่างประเทศใช่ไหม
เราอยู่ที่อิแทวอนค่ะ ตอนนี้คุณคิดว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงคะเราจะรอดไหมคะ
ตอนนี้โอ้โหเห็นจากภาพแล้วโอ้โหไม่น่ารอดครับเพราะว่าแต่ละคนนะครับแย่งกันหนีแย่งกันตายครับ
โอ้ยแล้วเราก็วิ่งไม่ได้ทางเลยค่ะบาทาเต็มเลยค่ะ แล้วเราจะหลบยังไงดีคะ เราจะมีการใช้สถานการณ์นี้เราหลบหนีได้ทันไหมคะ หรือว่าเราจะตายคาบาทาดีคะ
มันต้องมีครับมันต้องมีวิธีหนีครับแต่ว่าเราต้องมีการฝึกซ้อมหรือซ้อมล่วงหน้าก่อนสำหรับนักเรียนนะครับมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นนะครับในกรณีที่นะครับนะเราต้องมา apply นะครับว่าสถานการณ์นี้ apply กับวิชาอะไรได้บ้างนะครับนะวิชาสังคมนะครับนะเราต้องรู้ว่าประเพณีที่นั่นเป็นยังไงนะครับนะมีทางหนีที่ไล่ทางออกยังไงบ้างนะครับนะให้ภูมิศาสตร์นะครับต้องรู้ว่าผังเมืองที่นั่นเขาจัดยังไงมีทางแคบทางกว้างยังไงนะครับเราต้องหนีให้รอดนะครับนะคณิตศาสตร์ครับไงครับคณิตศาสตร์เรื่องอะไร
มันก็ คณิตศาสตร์คำนวณพื้นที่ค่ะมีพื้นที่ความกว้างความสูงขนาดไหนที่เราสามารถปีนหนีไปได้หรือแหวกไปทางไหนได้ดี
ใช่ครับนอกจากนั้นไปศึกษาภาษานะครับต้องมีการคำนวณว่าร่างกายเราเนี่ยมีความแข็งแรงพอที่จะไปต่างประเทศไหมนะครับต้องมีการทำนะอากาศหายใจไม่ทันนะครับไม่แข็งแรงพอไปไม่ได้นะครับและต่อไปครับมีการพัฒนาผู้เรียนครับ
ใช่ค่ะ
ลูกเสือในนักเรียนไม่ใช่นะครับ
ลูกเสือค่ะเราต้องมีการ ผูกมัดเงื่อนหนึ่งเงื่อนตรงนี้เราต้องโรยเชือกลงไปแล้วก็วิ่งข้ามกำแพงไปเพื่อจะได้หนีรอดได้นะคะ
ใช่ครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับเป็น
เราต้องไปแล้วค่ะคุณสุรชัยยานค่ะเพราะว่าตอนนี้บาทามาเยอะค่ะ
ครับผมแน่นอนครับ ใช่แล้วเดี๋ยวตายไม่ต้องกอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับโอเคครับลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ
ค่ะ
รู้เรื่องไหม
รีบไปไหนเนี่ย
ขอบคุณนะคะสำหรับนักข่าวทั้งสองท่านที่อยู่นอกสถานีของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ของเราขอ
จบเพียงแค่นี้สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สองวันนี้เจ้าของรายการ
นะคะศิลปินต่างๆคำถามที่มันเป็นปลายเปิดแล้วมันน่าสงสัยมากๆเช่นถามว่า ศิลปินคนไหน ที่พอตัว เจ้าตัวคนวาดตายแล้วงานแพงที่สุด ถามอย่างนี้เลยนะคะหรือว่าวิชาเคมีเนี่ยนักเรียนเรารักสวยรักงาม ให้เขา
เดี๋ยวนะขออนุญาตเรียบร้อยไปลูกนี้ไม่ได้ ผ่านนะครับ ผ่านเรียบร้อยไปเรียบร้อยไป ร้อยไป ร้อยไป ไหนๆมันก็เอาละเห็นหน้ามันก็เลย
เอ้าขอบินนะ เดี๋ยว ไปเลยไปเลย วันนี้ วันนี้เราจะมาสอนคิด สอนหา ความรู้เชื่อ ก่อนจะเข้าบทเรียนหรือรายวิชาต่างๆ ไม่เอา ครับบีบไม่เข้าผมเลย ผมแรปโจ้นะครับผมแรปโจ้ผมต้องแรปตามเสียงผมนะครับบีบผมเองนะครับ สาระความรู้หรือรายวิชาต่างๆที่อยู่รอบตัวเราปัจจุบันนี้ search หาได้ง่ายดายความรู้อยู่แค่ในมือ ความรู้มันอยู่แค่ในมือ โย โย แปดกลุ่มสาระยกตัวอย่างแปดกลุ่มสาระจะยกตัวอย่างง่ายๆที่เด็กชอบหา ที่เด็กมันชอบหาก็คือสุขภาละนี่ไง โจ โจ พรทับแต่เขาไม่รู้ พรทับแต่เขาไม่รู้ โอลิแฟนเด็กรู้ไหมไม่แนะนำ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 ให้ไปสืบหาใน YouTube เดีย ก็ ช่องนกคู่ คิดก็ไม่ชัด พูดก็ไม่ชัดให้ผมมันนะโจ โจก่อนครับโจ โจ ไปด้านกีฬาบ้าง ไปด้านกีฬาบ้างเพจดังๆเขาก็มีเว็บพนันเราไม่เอาเว็บพนันเราไม่เอาเราเอาแต่เรื่องดีๆ จะไปฉ่อยอย่างเงี้ยนะจะไปฉ่อยเหมือนกัน ผมมันนานไปมันสรุปไม่ได้ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับนะสรุปเป็นไอ้แบบไม่โจ้ไม่โจ้เพราะว่าหลายๆกลุ่มรับมาเนี่ย มันฟังก็ไม่กระทันแต่อยากจะให้เข้าใจว่า รูปแบบการคิดนะครับมันมีอยู่หลากหลายวิธีการคิดการค้นหานะครับสำหรับในปัจจุบันนี้นะครับรอบตัวเรานะครับเราสามารถสืบค้นได้หมดไม่ว่าจะเป็น สลากยาซองขนมในโทรศัพท์มือถือจากสื่อต่างๆนะครับที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมันให้เป็นความรู้ได้ทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวบุคคลจะหยิบยกหรือจะใช้ประโยชน์ได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นในหัวข้อ คิดและค้นครับ Searching and Thinking ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
โยโย
โจโจโจ
ก็วันนี้ นะครับ กาลครั้งหนึ่ง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับมีครูเอกชัยผู้แสนดีนะครับกับนักเรียนที่รุ่น นะครับครูเอกชัยได้นำเสนอได้ถามนักเรียนว่าในคาบที่เรียนนะครับถามนักเรียนว่านักเรียนจะนำเสนองานในวิธีใด บ้าง ครูเอ็มอี้
นี่เพื่อนๆ งานที่คุณครูเอกชั สั่งให้พวกเราทำอ่ะ
เราว่านะ เราอะ ทำคลิปกันดีไหม
ไม่เอาอ่ะไม่เอาเราว่านะเราใช้บทบาทสมมติดีกว่า
ไม่เอาเขาจะเอาแบบโมเดลมาไม่เอาแบบนี้
ไม่แย่งเขาบ้างเลยนะคนนั้น
ไม่นะโปสเตอร์น่าจะดีแหละแต่ว่าไม่นะ
ไม่ใหญ่อะมันเล็กเกินไปอะวิไม่เอา
แต่ฉันว่าน่าจะเป็น นิทรรศการดีกว่านะวิ
นักเรียนครับถามครับ การนำเสนองานจะมีอยู่หลายแบบนะครับเรื่องของการนำเสนองานนะครับไม่ว่าจะเป็น นิทานนะครับนิทรรศการโมเดลต่างๆนะครับบทบาทสมมุติและคลิปเพลงหนังสั้นเกมโต้วาทีเรื่องเล่ารายงานภาพจำลองกลอนภาพถ่ายโปสเตอร์สมุดเล่มเล็กต่างๆนะครับมี หลากหลายมากมายนะครับดังนั้นนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการที่จะนำเสนองานเรื่องที่ใดมันจะมีอยู่หลายๆเรื่องนะครับก็อยู่ที่ว่าเราจะนำเสนอเรื่องอะไรให้มันสอดคล้องกับเรื่องที่เราจะทำนะครับ ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ ครับ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะสรุป นะครับสุดท้ายว่าการนำกระบวนการที่เป็น Active Learning เนี่ยเราจะมีการวัดและประเมินผลอย่างไรนะครับหัวข้อที่ได้รับก็คือการวัดและประเมินผลนะครับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องของการโต้วาที นะครับการโต้วาทีนะครับการโต้วาทีเนี่ยเราก็จะมี ญัตตินะครับญัตติที่เราใช้กันวันนี้ก็คือวิธีการวัดประเมินผลที่ดีคือการทดสอบนะครับโดยจะมีทั้งฝ่ายเสนอและฝ่ายค้านนะครับนะใช้หัวข้อญัตติก็คือวิธีการวัดผลที่ดีคือการทดสอบครับเริ่ม ได้เลยครับ
ขออนุญาตสนับสนุนในเรื่องของ การนำเสนอเรื่องของการทดสอบนะครับการทดสอบก็เป็นเรื่องพื้นฐานสำหรับครูอาจารย์ต่างๆที่เราจะเคยชินมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่ก่อนทำกิจกรรมก่อนเข้าเรียนก็มีการทำแบบทดสอบก่อนเรียนพออยู่ระหว่างเรียนเราก็มีการทำกิจกรรมแบบทดสอบเพื่อเช็คดูพัฒนาการของนักเรียนแล้วก็มีการทำแบบทดสอบเพื่อวัดผลซึ่งตรงนี้มองว่าสามารถเช็คข้อมูลของนักเรียนได้ชัดเจนเลยนะแล้วก็มีความสะดวกและมีความรวดเร็ว
ใช่ค่ะ เห็นด้วยค่ะ เพราะว่าการใช้การทดสอบนะคะ testing เนี่ย คือมันมีความสะดวกในการทำหรือที่เรียกว่า practicality นะคะ ก็คือสร้างได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วค่ะ เราจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีเทคโนโลยีที่เป็นแอปพลิเคชันที่เป็น web-based ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Quizizz หรือว่า Kahoot เนี่ยคุณครูก็สามารถนำไปใช้ในการสร้างแบบทดสอบได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีความเที่ยงตรงหรือ validity อีกนะคะ เพราะว่า มันสามารถวัดได้ตามระดับของการเรียนรู้ตามที่เราระบุไว้ในวัตถุประสงค์ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ มันก็ยังแบบทดสอบเนี่ยก็ยังมีความเป็นปรนัยนะคะ objectivity เพราะว่ามันจะมีการตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ มีความชัดเจนเนื่องจากคำถามเนี่ยก็มีความสมบูรณ์ชัดเจน แล้วก็การแปลความหมายของคะแนนที่ได้เนี่ยก็ยังชัดเจนอีกด้วยค่ะ
ค่ะที่ครูทวิตตี้และครูไทยพูดมานะคะก็มีส่วนถูกแต่ดิฉันคิดว่าการวัดผลด้วยการทดสอบอย่างเดียวยังไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุดนะคะเนื่องจากว่านักเรียนของเราเนี่ยมีหลากหลายด้วยกันนะคะอย่างเช่นตั้งแต่ห้อง1ถึงห้อง9เนี่ยนะคะเราไม่สามารถที่จะทดสอบเด็กๆได้ด้วยการใช้แบบทดสอบเพียงแค่อย่างเดียวค่ะยกตัวอย่างเช่นครูหนึ่งท่านสอนนักเรียนตั้งแต่ห้อง1ถึงห้อง9นะคะถ้าเราใช้แบบทดสอบ1ชุด ตั้งแต่ห้อง1ถึงห้อง9แน่นอนว่า ถ้าครูเลือกให้เหมาะสมกับห้อง1ห้อง9ก็จะทำไม่ได้นะคะหรือถ้าครูเลือกให้ง่ายๆเพื่อที่เอื้อกับเด็กห้องท้ายก็จะทำให้ห้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าง่ายเกินไปซึ่งการทำแบบทดสอบอย่างเดียวดิฉันคิดว่ายังไม่ใช่แนวทางที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะก็สำหรับในรายวิชาที่ก็มีการใช้ทักษะหลายอย่างนะคะเช่นการใช้ภาษาอังกฤษหรือที่โรงเรียนเราสอนก็จะมีภาษาจีนด้วยเช่นกันนะคะคือนักเรียนมีความหลากหลายแล้วก็ทางพื้นฐานที่แตกต่างกันมากการที่ใช้บททดสอบอย่างเดียวเนี่ยค่ะมันจะไม่สามารถรู้ในรอบด้านของตัวเด็กเลยว่า เขามีความสามารถเท่านี้หรือเปล่าหรือว่า ทักษะเขาประเมินได้แค่เพียงด้านนี้เท่านั้นหรือเปล่าก็อันนี้คือบางครั้งเราอาจจะต้องมีการปรับประยุกต์ใช้ อย่างอื่นร่วมด้วยในการใช้การทดสอบนะคะ
ค่ะ อย่างเช่นในข้อสอบที่คัดเลือกมาทดสอบ 20 ข้อ ในบางข้ออาจจะไม่ตรงกับความรู้ที่เด็กๆมีก็ได้ค่ะ ทำให้ผลค่าเฉลี่ยที่เราได้มานั้นอาจจะไม่ตรงกับความจริงค่ะ
จากที่ได้มีการเรื่องโต้วาทีเรื่องวิธีการทดสอบที่ดีก็คือเรื่องการทดสอบนะครับจาก ที่ได้นำเสนอเราจะเห็นว่าการทดสอบมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือง่ายสำหรับที่จะใช้ในการทดสอบนะครับมีความเที่ยงตรงและ ได้หาค่า ความเชื่อมั่นของข้อสอบก่อนหน้านี้นะครับแต่บางกรณีเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ในรูปแบบที่มีความหลากหลายของเด็กนักเรียนเนี่ยการทดสอบอาจจะไม่ได้ผลฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นการทดสอบแบบไหนนะครับวิธีการวัดประเมินผลที่ดีนะครับต้องตอบโจทย์ KPA K ก็คือการ วัดในเรื่องของความรู้นะครับ P ก็คือทักษะของกระบวนการ แล้วก็ A คือเจตคติหรือลักษณะอุปสงค์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราพูดโดยภาพรวมนะครับ วิธีการวัดประเมินผลเนี่ยเราจะแบ่งได้ประมาณ8วิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่งคือการทดสอบนะครับที่เราได้โต้วาทีกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ วิธีการที่2คือการใช้แบบสอบถาม วิธีที่3คือการสำรวจนะครับ วิธีที่4คือการสังเกต5คือการใช้มาตรประมาณค่านะครับอาจจะเป็น4ระดับหรือ5ระดับก็แล้วแต่นะครับ วิธีที่6คือการสัมภาษณ์นะครับ วิธีที่7คือการบันทึกหรือการสรุปข้อมูล สุดท้ายแล้วก็คือการใช้สังคมมิติหรือการใช้กระบวนการกลุ่มนะครับ ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยมุ่งที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการวัดเรื่องความรู้ทักษะและกระบวนการ กลุ่ม สุดท้ายนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
เพื่อกระตุ้น ให้เกิดการแปะ
อ๋อรู้สึกว่าคนจะชอบหญิงลีเยอะมากเลยอะทางนู้นอะ โอเค คอมเมนต์เราว่าอะไรนะคะ เชิญชมได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วง ถ่ายภาพนะคะ ดูสิว่า เจ้าตัวค่ะอันนี้ถ่ายภาพได้ตามอัธยาศัยนะคะนี่คือครบถ้วนกระบวนการแล้วนะคะ กลุ่มนี้